คราวนี้ข้อที่ 2 เป็นการเรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ ตัวเลขมาเหมือนเดิมครับ มี 4 ชุดนะครับ ตัวเลข 4 ตัวแล้วก็ข้อ 3 ไปมีเลขอยู่ถึง 5 ตัวนะครับ เยอะขึ้นครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เรียงจากมากไปหาน้อยก็ดูว่าอันไหนเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็อันไหนน้อยถัดลงไปเท่านั้นเองครับ ฉะนั้นข้อที่ 1 ครับ 10,000 ครับ 5 หลัก 4 หลักนะครับ 9,000 4 หลัก 5 หลักครับ แล้วก็ 4 หลัก ฉะนั้น 5 หลักจะมากกว่า เอา 5 หลักมาพิจารณาก่อนนะครับ 10,000 นะครับ เหมือนกันครับ หลักพันเป็น 0 เหมือนกันอีกครับ แล้วก็หลักร้อยเป็น 0 อันนี้เป็น 4 ครับ ตัว 1456 จึงมากกว่านะครับ 1456 มากกว่าและมากที่สุดด้วยครับ ถัดมาจึงเป็น 10,000 ครับ เหลือ 9,000 2 ชุดนะครับ 9,000 เหมือนกันครับ เทียบยังไม่ได้ครับ หลักร้อย 0 เหมือนกันอีกครับ เทียบยังไม่ได้ครับ ต่อมาเป็น 80 ครับ อันนี้เป็น 0 อีกครับ เราต้องการมากกว่านะครับ ฉะนั้น 80 มากกว่า 0 นะครับ ก็จะได้ 9087 ครับ จากนั้นก็จึงเป็น 9009 ครับ ข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 ดูที่หลักครับ 5 หลัก 5 หลัก 5 หลัก และ 5 หลักครับ เท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ ดูหลักครับ 2 หลัก 20,000 นะครับ หลักที่ 5 นะครับ 20,000 20,000 10,000 และ 20,000 ฉะนั้นนี่น้อยที่สุดครับ แต่เราต้องการเขียนมากกว่านะ ฉะนั้นดูครับ หลักต่อไปครับ หลักต่อไปอยู่ที่ 1,000 3,000 9,000 ครับ เราเจอแล้วครับ นี่มากที่สุดครับ ถัดมาก็คือตัวนี้ครับ และ 21,000 ครับ เพราะอันนี้เป็น 3,000 อันนี้เป็น 1,000 ส่วนตัวนี้ 9 เลยครับ ก็จะได้อันดับที่ 1 ก็คือ 29 นะครับ 23 ถัดมานะครับ ถัดมาเป็น 21 และเป็น 19 ครับ 29,430 ครับ 23,650 ครับ 21,350 และ 19,340 ครับ ข้อที่3ครับ อย่าลืมนะ โจทย์มันลับตาไปแล้วครับ มันคือการเรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ ข้อที่3พิจารณาว่ามีกี่หลักกันก่อน4หลัก5หลัก4หลัก5หลัก5หลัก ฉะนั้นจะเอามามากกว่าก็ต้องเอาหลักที่เยอะกว่ามาคิดก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 10,000 นะครับ น้อยที่สุดเลยของทั้ง3ตัวนะครับ อันนี้แค่ 10,000 นะครับ ตัวนี้ 20,000 ตัวนี้ 20,000 ครับ โอเค หลักถัดไป 4,000 กับ 5,000 ฉะนั้น 25,000 นะครับ เยอะที่สุดครับ 25,000 เต็มๆ ก็คือ 25,100 ครับ จากนั้นจึงเป็น 24,000 ครับ 832 แล้วจึงเป็นหลักหมื่นเหมือนกันแต่เป็นที่ 19,210 เหลือ 2 หลักครับ ขอโทษทีครับ เหลืออีก 2 ตัวนะครับที่เป็น 4 หลักนะครับ อันนี้ 8,000 ตัวนี้ 9,000 ครับ 9,000 ต้องเยอะกว่านะ ฉะนั้นการเรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ ต้องเอา 9,000 มาก่อน แล้วจึงเป็น 8,900 ครับ เรียบร้อยนะครับ เช็คอีกทีนึงนะครับ ทีละหลัก ทีละ 2 หลักก็ได้ครับ 25 24 19 9 แล้วก็ 8 โอเคนะครับ ข้อที่ 4 ครับ 5 หลักหมดเลยนะครับ 5 หลักหมดเลยครับ แต่เป็น 5 50,000 50,000 50,000 50,000 และ 60,000 ครับ เราจะเรียงจากมากไปหาน้อยอยู่แล้ว เราเจอ 60,000 เราเอามาเลยครับ จะได้ตัดตัวนี้ออกไป 1 ตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปคิดที่เหลืออีก 4 ตัวครับ จากนั้นมาดูที่ 50,000 ครับ มัน 50,000 เหมือนกันหมดนะครับ ฉะนั้นเราต้องพิจารณาที่หลักพันครับ เป็น 0 ครับ เป็น 9,000 เป็น 0 และเป็น 3,000 ครับ ฉะนั้นได้ที่ 9,000 และก็ 3,000 นะครับ ก็จะเป็น 59,000 นะครับ เพราะว่าอันนี้หลักนี้อยู่ที่ 9,000 แล้วก็เป็น 53,000 ครับ หลักพันอยู่ที่ 3,000 ครับ เหลืออีกเท่าไหร่ครับ เหลือนี่ครับ เหลือ 50,000 หลักพันเป็น 0 ทั้งคู่ พิจารณาที่หลักร้อยครับ ตัวนี้เป็น 400 ตัวนี้เป็น 0 อีกแล้วครับ ฉะนั้น 400 มากกว่าครับ ก็จะเป็น 50,450 ครับ แล้วก็ 50,000 กับอีก 25 ครับ เหลืออีก 2 ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่5นะครับ ข้อที่5พิจารณาดูครับ4หมดเลยครับ4 4 4ฉะนั้นเราพิจารณาที่หลักพันเลยนะ 9,000 ครับ 5,000 3,000 0 และ 9 ครับ เจอเยอะที่สุดก็คือ 9 อยู่ 2 ตัว ฉะนั้นเอา 9 2 ตัวนี้นะครับ 2 ตัวนี้นะ 2 ตัวนี้นะ มาพิจารณาก่อนครับ ที่หลักร้อยอยู่ที่ 300 และก็ 900 ฉะนั้นตัวนี้ครับ เยอะที่สุดครับ 4 9 9 8 0 หรือ 49,980 จากนั้นจึงเป็น 49,345 ครับ และที่หลักพันเป็น 5,000 3,000 และ 0 ครับ ฉะนั้นอะไรเยอะที่สุดครับ 5,000 เยอะกว่า รองลงมาก็ 3,000 และก็ 0 ครับ ได้เลยครับ หมดละ 45,000 ครับ 316 43,000 ครับ 158 และ 40,000 กับอีก 776 ครับ ครบทุกตัวหรือยัง ไล่ดูอีกครั้งครับ 499 อันนี้ 493 ครับ แล้วก็ 453 431 407 โอเคครับ ข้อที่ 6 ได้เลยครับ ข้อที่ 6 อยู่ที่ 5 หลักหมดเลยนะครับ งั้นพิจารณาที่ 20,000 ครับ หลักหมื่นนะ พิจารณาที่หลักหมื่น 90,000 ครับ 80,000 ครับ 50,000 และ 20,000 ครับ จากมากไปหาน้อยเนาะ ฉะนั้นมากที่สุดคือ 9 ถัดมาคือ 8 นะครับ ถัดมาคือ 5 อีก 2 ตัวนี้เดี๋ยวไว้ทีหลังครับ เขียนไปก่อนครับ 93,000 นะครับ 450 89,000 ครับ 732 และ 54,000 ครับ 908 เหลือ 20,000 อีก2ตัวครับ หลักพันเลยครับ ดูที่หลักพันเลย 4,000 กับ 3,000 ฉะนั้น 4,000 เยอะกว่าเนาะ เราต้องการเรียงจากมากไปหาน้อย ก็เอาตัวมากกว่าก็คือ 4,000 นะครับ 24,000 ต้องเยอะกว่า เยอะกว่าอะไรครับ เยอะกว่า 23,000 นะครับ เราได้คำตอบครบทั้ง 6 ข้อแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ไปดูหน้าที่ 21 กันเลยครับ